You lost!
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
For you.
Enemies missing. Double kill.
You chose the wrong side.
Triple kill. Defeated. Onslaught. An ally has been defeated.
Enjoy this.
Double kill. Triple kill.
Enjoy this.
Quad kill.
Come for you.
เอาละครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเกม อาร์ โอ วี กันด้วยนะครับผมกลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ T2000 นะครับผมหลังจากที่ห่างหายไปนานมาก <laughs> นานมากจริงๆรอบนี้เอออ่าหายไปนี่ไม่ได้ไปไหนนะครับผมไปกับฝนครับผม <laughs> ฝนตกไม่หยุดเลยก็ไม่ใช่หรอกครับผมที่ห่างหายกันไปนานเพราะว่าอ่าช่วงนี้งานเยอะครับผมก็เลยไม่ได้มีเวลาอ่าตัดต่อวิดีโอลง YouTube ครับผมเออมีเหตุผลมาอ้าง <laughs> มีเหตุผลมาอ้างเออก็เหมือนเคยครับผมกลับมาเล่นเกม อาร์ โอ วี กันนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กันในแรง Conqueror นะครับผมจากคลิปที่แล้วก็ Commander นะครับผมคลิปนี้ก็มา Conqueror ครับผม
Your team's turn to ban.
อืม ก็ช็อตนี้ก็ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมไปโอเคครับตอนนี้เราก็อ่าได้เลือกตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเลือกเป็นตัว Quillen นะครับผมถามว่าเฮ้ยพี่เล่น Quillen อีกแล้วอะไรวะก็บอกเลยนะครับว่าแรงนี้มันเล่นตัวนี้มันก็ง่ายนะครับผมเออเล่นแบบ โง่ๆก็ชนะครับผม <laughs> มันเป็นตัวที่แบบเล่นง่ายตัวหนึ่งสำหรับผมเลยนะตัวนี้ skill อ่ะพอเวลาเราได้ฆ่าอ่าทีมศัตรูฝ่ายตรงข้ามแล้วอ่ะ skill ของเราทั้งหมดทุก skill จะรีทันทีนะครับผมเออทำให้เราแบบคือผมแบบชอบอะไรที่มันแบบไวๆอยู่แล้วไงแบบกดปึ๊ดกดปึ๊ดอะไรเงี้ยเออมันแบบมันดูทันใจดีนะครับผมเออก็ ถามว่าผมที่ห่างหายไปผมได้เล่นไหมก็บอกเลยตรงๆเลยนะครับว่าเล่นนะครับผมแต่ว่าไม่ได้เอาลง YouTube นะครับเออ ก็เล่น เล่นก็ไม่ได้เล่นจริงจังนะครับผมเออทำนองว่าเล่นแบบ เล่นแบบยังไงอะเล่นแบบสนุกสนานนะเออเราไม่ได้เล่นแบบใช้สมาธิเราเราไม่ได้เล่นแบบตั้งใจจริงๆนะครับผมเออ เออแล้วก็จะมีคนถามว่าเฮ้ยพี่ถึง
The stench of morons pervades this place.
rank rank คอนแล้วอ่ะเออ rank คอน แล้วมันเล่นยากไหมก็ผมบอกตรงๆเลยนะครับว่าตอนนี้มันยังไม่ยากนะครับผม
Wow.
คอนระดับคอนต้นๆอย่างนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็มันก็ easy นะครับผม <laughs> มันก็ไม่ได้แบบ คอนสี่สิบดาวห้าสิบดาวอะไรอย่างนี้นะครับผมถ้า สี่สิบถึงห้า
Politics is not about right and wrong.
สิบดาวไปแล้วอ่ะมันจะเล่น ที่แบบว่า
It's about winning and losing.
ยังไงอ่ะ ใช้สมองค่อนข้างที่แบบว่าอาจจะเยอะนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่า เกมมันจะเดินกันคนละแบบรูปรูปแบบกันกับอ่าที่เรา อ่ายังไงอ่ะ <laughs> เล่นกันอยู่ในณปัจจุบันนะครับผมเออ first blood นะครับผมเรียบร้อยสวยๆนะครับผม เออเวเลสเอาว่ะกดฟอเรนติโนได้ เออแล้วก็มีอ่า อ่าน้องๆมาถามหานะครับว่าเออหายไปไหนพี่ไม่ลงคลิป <laughs> ก็จัดให้นะครับผมก็วันนี้ก็ อ่าเพิ่งเล่นเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับผม <laughs> เล่นเสร็จ ปุ๊บเรา
Politics is not about right and wrong.
ก็ การ
It's about winning and losing.
ตัดต่อทันที เลยนะครับผมแล้วก็จะลง YouTube นะครับผมก็จะลงวันนี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะลง
An ally has been defeated.
ตอนกี่ทุ่ม นะครับผม ก็ ฝนตกนะครับผมตกตกตั้งแต่เย็นแล้วนะครับวันนี้
Defeated.
เออ
Power is everything.
ก็ ดูแลเนื้อตัวด้วยนะครับผม <laughs> ดูแลเนื้อตัว
Don't make me come for you!
เป็น ห่วงครับเป็นห่วงครับโอเคครับจังหวะนี้ครับผมยังไงครับผมหนึ่งสองสามสี่โอ้โหโดนแอบซุ่มครับผมโอ้โหยังไงครับผมอืมเหมือนจะยังไงครับผมเหมือนจะยังไงครับผมจะรอดไม่รอดครับผมจังหวะนี้อื
Have been defeated.
มเรียบร้อยครับผม มีตัวแอบแซบนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้
Been defeated.
<laughs>
An enemy has been defeated.
คิส ซี่นะครับผม
Of our war.
บอกเลยท้ายเกม เธอศพไม่สวยแน่
I will enjoy this.
ก็
Keep an eye Abyssal Dragon.
ไปครับผม ฟาร์มต่อครับผมเริ่มใหม่ครับผม <laughs> โอ้โหดักตบเราได้ว่ะ
Politics is not about right and wrong.
ก็ rank คอนนะครับผม
It's about winning and losing.
บางคนหลายๆคนที่อ่ายังที่แบบว่า ยังไงอะคิดว่าแบบมันเล่นยากแบบยังไม่ได้ขึ้นอย่างนี้ก็มาเล่นกับผมได้ครับ <laughs> เล่นกับผมได้เหมือนเก่งครับผมอ่าจริงๆอันนี้จริงๆครับผมก็เล่นกันไปแบบสนุกสนานเนาะครับเออแพ้ชนะก็อีกเรื่องนึงนะครับผม <laughs>
Don't make me come for you!
จังหวะนี้ครับผมคิดซี่ครับผมจังหวะนี้ได้ไม่ได้ครับผมจังหวะนี้ยังไงครับผมยังไงอือหือเรียบร้อยแอบแซบเราเหรอฮะ
You lost!
เธอทำตัวไม่น่ารักก็ต้องโดนอย่างนี้นะครับผม เด็กดื้อต้องโดนยังไงนะครับ <laughs>
Ally
For you.
จังหวะนี้ครับผมยังไงครับผมยังไงครับผมเรียบร้อยผมแตกครับผม
Double kill.
You
เริ่มมาครับผมจังหวะนี้
Triple kill.
ก็ rank คอนระดับต้นๆมันก็จะแบบมันก็ยังแบบ easy อยู่นะครับผม
Enjoy this.
ก็ประมาณนี้ครับผมก็ตามเนื้อผ้าเลยครับ <laughs> ก็ไม่รู้นะครับผมว่าช่องอื่นเขาเล่นกันยังไงนะครับผมแต่ช่องผมก็จะมีอ่าเริ่มตั้งแต่แรกเลยเนาะก็จะโชว์ดาวให้เห็นเลยครับ ว่า rank อะไร
Politics is not about right and wrong.
ดาวอะไรก็จะ เล่นให้เห็นแบบ เปิดเผยแบบ
It's about winning and
ตรงๆเลยนะผมไม่แบบแบบว่าแบบ
An enemy has been defeated.
ยังไงอะมีแค่แบบกรอบอะไรเงี้ย <laughs> ช่องผมไม่มีนะครับผมก็เล่นตรงๆเลยครับผมเปิดเผยครับผมก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วผมก็หนุกหนานครับผมจังหวะนี้ครับผมอือหือหนึ่งตัวครับผมมาหลอดโดดเข้าไปแล้วจังหวะนี้ยังไงครับผมมาหลอดเรียกไปแล้วเพื่อนไม่ยอมเข้าไปครับผม
An ally has been defeated.
จังหวะนี้ อืมไม่ไหวครับผมต้องมากลับมาฟาร์มกันก่อนนะครับ
Power is everything.
เออ เกมค่อนข้างที่แบบว่าจะเดินเดินแตกต่างกันนะครับผม Commander กับ Con ถึงถือว่าจะเป็น Con ต้นๆก็เถอะครับผมมันจะเดินแตกต่างกันมากนะครับผมเออผมรู้สึกถึงความแตกต่างนะครับผมเริ่มแบบว่าอ่ายังไงอะแตกต่างนะครับผมเออก็ไม่ได้ถือว่าว่าแบบมันยากอะไรนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกผม <laughs> มันง่ายครับผมเออถ้าขึ้นถึงแบบว่าสี่สิบห้าสิบดาวไปแล้วมันก็จะใช้สมองนิดนึงครับผม <laughs> โอเคครับผม
Come for you.
มาต่อครับผมจังหวะนี้ครับผมอืมปาดหนึ่งปาดสองอือยังไงผมเวเลสไม่เอาดิเพื่อนเราแค่มาช่วยเธอเฉยๆเพื่อนโอ้โหจังหวะนี้เวเลสยังไงเพื่อนยังไงเพื่อนมาดิชึ้ง <laughs> เรียบร้อยครับผมฟอเรนติโนฟอเรนติโนนี่ถ้าใครแบบว่าช่ำแบบช่ำเลยครับผมโหรำสวยมากครับผมผมไปดูคลิปคนอื่นมาที่เขารำโอ้โหสวยมากเลยนะครับผมเออแบบเขาเก็บดอกไม้กันแบบเนาะน่าหนุกเนาะผมลองแล้วผมเออผมลองแล้วครับผลเป็นไงล่ะครับ <laughs> แตกครับผม <laughs> ไม่ไหวครับผมรำเก็บดอกไม้ ไม่ทันครับผม
Politics is not about right and wrong.
เออทีมศัตรูหรืออาจจะมีแบบซี
It's about winning and losing.
ซีเยอะไม่รู้เนาะ ตัวผมแบบผมเก็บดอกไม้ไม่ทันก็โดนฆ่าครับผม
An ally has been defeated.
ก็ครับผมก็ตามนั้น
An ally has been defeated.
ครับ <laughs> ใครที่เคยเล่นก็จะรู้นะครับผมว่าฟอริโนอ่าฟอริโนมันไม่ใช่ฮีโร่ที่แบบว่าเล่นยากอะไรนะครับผมเออแต่ผมเล่น <laughs> ไม่ไม่ช่ำพอครับผมเออจังหวะนี้ครับผมนาคอยผมเหมือนจะหิวครับผมอือหือยังไงครับเพื่อนป้อมตีเพื่อนอือหือเหลือนิดเดียวไม่แตกครับผมเรียบร้อยครับผมฮายาเตะเก็บไปได้นะครับผมโอ้โหนายเข้ามาฆ่าเรายันในป้อมเลยเพื่อนโหดเกินโหดไปเออโหดไปเพื่อนเดี๋ยวรู้เลยเกมนี้เพื่อนเดี๋ยวรู้เลยนายอยู่นายจะไปก็เดี๋ยวรู้เลยเพื่อน
An enemy has been defeated.
<laughs> จังหวะนี้ครับผมเปิดอืมยังไงผมไม่แตกครับผมจังหวะนี้
Pardon? I will enjoy this.
เวลาวิ่ง เร็วมากครับผม
An enemy has been defeated.
จังหวะนี้ครับผมเหมือนจะแบบว่า เวเลสชักจะไม่ไหวแล้วนะครับผม <laughs> เวเลสกับฟอไอวอลเอ้เวเลสกับฟอเรนติโน่ครับผมใครดวลแล้วชนะครับผมผมก็ไม่รู้นะผมไม่เคยยืนเลนแล้วเล่นเจอกันสักทีครับผมจังหวะนี้โอ้โหก็ไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้ว่าผมดูเลือดเวเลส
You have defeated an enemy.
<laughs> ผม รู้แล้วครับ ก็ผมรู้แล้วผมอืมใครจะไปสู้ได้ว่า <laughs> ถ้าจังหวะเมื่อกี้นี่เราไม่มาช่วยนี่มีวอลเลสเอ้ยเวเลสมีแตกนะผมเออจะมาวอลเลสอะไรล่ะเออ
Your team has destroyed a tower.
<laughs> ผมเก่ง
The stench of morals pervades this
โอเค
Your team has destroyed a
place.
มังกรเล็กครับ
tower. An enemy has been defeated.
ก็ แถวบ้านผมนี่ผมบอกเลยครับผมว่าช่วงนี้ฝนตกค่อนข้างที่แบบหนักครับผมตกหนักมาสามวันมากแล้วครับผมเออ
I will enjoy this.
ยิ่งช่วงเย็นของเย็นวันนี้นะครับผมยิ่งหนักเลยครับผมเออแถวบ้านเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับผมก็คอมเมนต์บอกได้ครับ
Is everything.
มันเกี่ยวอะไรกัน <laughs> เออ
Don't make me come for you.
จะบ้าหรือไงเออ <laughs> ต่อครับผมบัฟแดงครับอืม
Your team has destroyed a tower.
<laughs> โอเคครับผมก็ซีซั่นนี้ผมจะขึ้นถึงอ่าแรงอะไรเฮ้ยไม่ใช่สิจะขึ้นถึงอ่ากี่ดาวเออตอนกี่ดาวก็อ่าให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมเออ
Your tower has been destroyed.
ให้กำลังใจผมก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับผมก็อืมโปรดดูคลิปผมให้จบพอครับ <laughs> แค่นี้ผมก็มีกำลังใจแล้วครับผมเออ
The stench of morals pervades this place.
ก็ผมก็อยากจะเล่นให้ถึงแบบ ยังไงอะ
Your tower has been destroyed.
กี่ดาวดีอะซีซั่นนี้ก็ต้อง
An ally has been defeated.
หลักสิบอัพแล้วว่าจังหวะเนี้ยเออกี่สิบก็ก็ต้อง
Is everything.
Shut down.
หลายสิบอยู่นะผมผมตั้งเป้าไว้อยู่ครับซีซั่นนี้ก็จะเอาหลายสิบอยู่ครับ
I will enjoy this.
ก็จังหวะนี้ครับผมเรียบร้อยผมเวลาวิวแต่ผมตามมาด้วยนะคอยครับผมโอ้โหสวยๆครับผมสองตัวนี้หายแล้วครับผมหายแล้วครับอือหือบอกเลยนะครับว่าหายแล้วผมเออมาครับผมมาครับผมมาเพื่อนอืมสตันมาแล้วเพื่อนกลับเลนล่างครับผมเหมือนจะไปเคลียร์คลิปโอเคฮาจะเตะมาเคลียร์ครับผมมามังกรดีกว่าครับผมเพื่อความรวยของเรานะครับผมเออ
Don't pester me with your fairy tales of good and evil.
โอ เคครับผม สวยๆครับ มาครับผม buff แดงครับ อือหือ ขาดไม่ได้ครับผม buff แดง
Oh.
เราเป็นตัวที่แบบว่า ต้องอ่ากำจัดตัวที่แบบว่ายังไงอะ ฝั่งที่เขาแบบทำ damage
An enemy has been defeated.
ของเรามาเออนั่นแหละครับผมบวกกันดีกว่าครับผมจังหวะนี้ครับผมเรียบร้อยครับผม
Too slow!
An enemy has been defeated.
ยังไงครับผม ยังไงครับผมฟอเรนติโน่ลำครับผมโอ้โหยังไงครับผมอือผมบอกเลยนะครับว่าสามตัวฟอเรนติโน่ก็เอาลงนะครับผมเออผมเจอมาแล้วนะครับ
I will enjoy this!
<laughs> สามตัวนี่ฟอเรนเอาลงนะครับผมถ้าลำสวยๆอ่ะ พวกที่แบบว่าช่ำๆนี่ผมบอกเลยครับผมว่าโอ้โหจังหวะนี้เลือดเลือด <laughs>
Your team has destroyed a tower.
ไปครับผมผม เจอมาแล้วครับฟอเรนติโน่
Don't make me come for
ก็
Your team has
you!
เจอมานานยังก็
destroyed a tower.
ไม่กี่เกมครับผมเมื่อสองสามเกมครับผมแต่ผมก็เล่นแบบยังไงอะผมไม่ได้เล่นแบบตั้งใจเล่นด้วยแหละเกมนั้นอะก็โอ้โหฟอเรนติโน่ผมเล่นตัวอะไรวะ ตัวอะไรนะ
Enjoy this!
แวนปะเออผมผมผมเล่นแวนนะแล้วทีมผมก็จะมีอ่าเดเวลเลอร์ มีผมเป็นตัวแวน
Nothing is truly sacred.
แวนฟาร์มครับผม แวนฟาร์ม แล้วก็เดเวลเลอร์ เดเวลเลอร์แล้วก็มีอะไรอะตัวนั้นหนาเขาเรียกตัวอะไรอะตัวนั้นหนา
For you.
ตัวนั้นหนาที่มันแบบ
An ally has been defeated.
เออนั่นแหละ <laughs> สามตัวครับผมนั่นแหละฟอร์เรนเก็บยับเลยครับผมเกมนั้นน่ะผมบอกเลยฟอร์เรนโอ้โหโคตรเถื่อนครับผม อย่างมาผมบอกเลยจังหวะนี้ครับผมคิวไปหนึ่งตัวครับผมจังหวะนี้ครับผมอือหือ อย่างไรผมเรียบร้อยครับผมเดินมาหาผมอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับผมฟอร์เรนยังไงล่ะเพื่อน
For you.
คอสคิวครับผมสวยๆครับผม <laughs> จังหวะนี้ก็ตามเนื้อผ้าครับผม นี่ตามเนื้อผ้าอีกแล้ว โอเคไปไหนหาตัว mega kill อยู่ครับผมหาไม่เจอครับ <laughs>
Legendary!
ก็ไม่เห็นนะครับผมว่าเขาไปไหน
An ally has been
mega kill อีกแล้วเพื่อนเออนี่มัน rank con นะเว้ยเออ
Your team has destroyed a tower.
บ้าเห รอ แตกครับผม
Enemy double kill.
นี่ครับผม อัปเดตสกอร์หน่อยครับผมทีมเราครับผมยี่สิบห้าสกอร์ครับผมทีมฝั่งเขามีสิบห้าสกอร์นะครับผมเออกับ
An enemy has been defeated.
เกม สิบเอ็ดนาทีนะครับผมเออ <laughs> ก็ถือว่า อ่า นำอยู่ค่อนข้างที่แบบว่า จะเยอะนะผมเออก็ไม่เยอะมากครับผมก็ปานระดับปานกลางเฮ้ยคิสซี่ยังไงเนี่ยเพื่อน โอ้โหนายจะแบบว่า เกินไปแล้วนะเกินเบอร์แล้วนะ เราเห็นนะเว้ยเออ ไปครับผม ลุยครับ buff แดงครับผม buff ที่แบบจำเป็นสำหรับตัว Quillen นะครับผมเออ แต่เอาจริงมันก็จำเป็นทั้ง สอง buff จำเป็นจำเป็นทุก buff เลยครับผม <laughs> เอาง่ายๆคือถ้าเรามี buff แบบแบบติดตัวไว้อะไรอะไรมันก็จะง่ายครับผมจังหวะนี้ผมไปครับผม หาตัวอ่อนๆอยู่ครับผมจังหวะนี้ครับผมยัง
An ally has been defeated.
ไงผมกิซซี่แตกไม่แตกครับผม จังหวะนี้ต้องแตกครับเพื่อนโอ้โห สองพันสามครับผมจังหวะนี้ยังไงเพื่อนโอ้โหยังไงเพื่อน
Have defeated an enemy.
เหมือนจะรอดครับผมเหมือนจะรอดนาคอสเหมือนเหมือนไส้แล้วผมไม่รอดครับผมแตกทิ้งเลยครับผม
Enemy double kill.
ไปครับผม
You have been defeated.
โหมันป้อมเหรอแต่ครับผมเกมจะจบเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
Your tower has been destroyed.
จบเลยหรือเปล่าครับเหลือยี่สิบสี่วิผมเกิดด้วยนะ โอ้โหรอผมจังหวะนี้ไฮเตะยังไงครับผม
An ally has been defeated.
อื อแตกครับผมผมบอกเลยว่าแตกแน่นอน <laughs> ไม่ต้องถึงมือนาคอสเลยครับแค่แบบว่า
Your tower has been destroyed.
ฟอเรนแบบ รอจังหวะเข้าถึง ตัวก็แตกครับผม
Your tower has been destroyed.
<laughs> จังหวะนี้เหมือนจะจบแล้วนะครับผมเออ เหมือนจะโดนทับป้อมจบแล้วครับผมจังหวะนี้ อือหือเพื่อนเราเกิดมาทันครับผมจังหวะนี้เออยังได้ยื้อเวลาต่อครับผม
Tower has been destroyed.
Ning Chong Harding Wing.
ไปครับผมยาวๆครับ อือได้หายใจต่อครับผม ก็ ผมไม่ลงคลิปมาจะเป็นอาทิตย์แล้วผมแตกครับผมตัวนี้ผมยังเรียบร้อยผมแตกครับผมจังหวะนี้ครับผมเหมือนจะ เป็นไฟที่แบบว่าเปลี่ยนชะตาชีวิตนะครับผมอือหือเข้ามาจังหวะนี้ผมสองตัวครับผมจังหวะนี้นาคอสตัวที่สามหรือเปล่าผมอือหือยังไงครับผม ยังไงครับผมตัวที่สามครับผมแล้วยังไงอะเพื่อนยังไงเพื่อนหนึ่งสองสามตัวนี้ไม่ไหวครับผมต้อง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 ถอยครับผม <laughs> ต้องถอยมาตั้งหลักครับผมต้องให้เพื่อนเราเบิกทางให้ครับ อือหือจังหวะนี้เห็นคิสซี่ครับผมจังหวะนี้ยังไงเพื่อนยังไงเพื่อนยังอือหือไฮเตะเก็บไม่ได้ครับผมสวยๆครับ อืมเรียบร้อยครับผม เออ เหมือนเกมจะแบบว่า <laughs> จะจบแล้วนะครับผมเออจะจบหรือเปล่าเพื่อนก็ต้องคอยดูนะครับผมหนึ่งสองทีโอ้โหครึ่งหลอดพอดีกว่าเพื่อน บังครับผมบังกระสุนครับผมอือหือ เรียบร้อยนะครับผมเกมนี้ <laughs> Victory นะครับผม อีกแล้วชนะอีกแล้ว ก็ครับผมก็เหมือนเคยครับผมคะแนนก็อันดับที่หนึ่งก็ได้อยู่แล้วผม เล่นขนาดนี้
I will stop at nothing.
<laughs> Quillen ตัวนี้ก็ได้จ่าย damage ไปที่ สามสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเออ ก็ ออสคิวผมครั้งที่ร้อยเรียกสวยๆครับผมกลมๆครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมคลิปนี้ก็เหมือนเคยครับผมก็ใครที่ชื่นชอบครับผมก็ ฝากกดไลค์ครับผมกดแชร์ครับผมกด Subscribe ครับผมและอย่าลืมครับผมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม <laughs> ก็คลิปนี้ก็ ผมก็ต้องขอตัวลาไปแค่นี้นะครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับผมขอบคุณครับ